ฉันไม่ได้ดีไปกว่าใคร และใครก็ไม่ได้ดีไปกว่าฉัน เราเท่าเทียมกัน ประโยคประโยคนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้อยู่ ต่ำกว่าคนอื่นเขา และก็มันจะทำให้รู้สึกว่า ตัวของคุณเนี่ยมีศักยภาพ ที่จะได้ไปไกลเหมือนกับคนคนอื่นเขาที่เขาประสบความสำเร็จ และมันก็ยังช่วยให้คุณได้รู้สึกอีกว่า อีโก้นะอีโก้แล้วก็อัตราความเป็นตัวตนในตัวตนเองของคุณนั่นแหละ รู้สึกว่ามันลดลงมันเล็กน้อยลง และคุณก็จะเป็นคนที่ไม่ยกตนข่มท่านนะ อีกอย่างที่ว่าใครก็ไม่ได้ดีไปกว่าฉัน คุณจะรู้สึกนั่นน่ะว่าคุณก็เป็นหนึ่งเหมือนกัน คุณไม่ได้ตัวเล็กไปกว่าเขาหรอก เพียงแต่ถ้าวันนี้คุณยังคิดว่าคุณยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร นั่นมันก็แสดงว่าคุณยังไม่ทำเต็มที่เท่าที่ควร คุณยังไม่ได้เพิ่มศักยภาพของตัวคุณเองไปได้มากเท่าที่ควร หรือไม่ก็มันอาจจะเป็นที่ว่าคุณยังหาความพิเศษในตัวเอง ยังไม่เจอ เราเท่าเทียมกัน เราเท่าเทียมกันตรงนี้ก็คือที่ว่าเรามีความพิเศษในแบบของตัวเราเอง ทุกๆคนทุกจิตวิญญาณที่เกิดมาบนโลกใบนี้ เราคือแสงสว่าง เราเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ แต่เผอิญว่าเราเกิดมาบนโลกนี้แล้วเราก็ลืม และพวกเราก็ลืมตัวเองว่าเรามีความพิเศษด้านไหน เพราะว่ากิเลสสิ่งแวดล้อมไอ้ความมายาของโลกใบนี้ พวกเราติดกับสิ่งที่เป็นมายาอยู่ เราก็เลยลืมตัวตนที่แท้จริงของพวกเรา เรามีความพิเศษที่แตกต่างกัน ถ้าสิ่งใดก็ตามที่คุณทำขึ้นมาแล้วเนี่ย มันยังไม่สำเร็จ ก็ให้คุณนะย้อนกลับไปดูว่าเรายังยึดติดอยู่กับความเป็นตัวตนของเราไหม เราตอนนี้เราเป็นน้ำครึ่งแก้วแล้วหรือยังที่อยากจะเติมเต็ม อยากจะเพิ่มความรู้ เข้ามาให้กับตัวเรามากน้อยขนาดไหน ทำไมคุณมิมี่ถึงบอกว่าเราลดอัตราตัวตนลดอีโก้ที่ไม่น่าจะสมควรเก็บไว้ในตัวเองหรือยังนะคะ ก็คือที่ว่าเนี่ยแหละ ฉันไม่ได้ดีไปกว่าใคร นี่แหละมันจะมันมันเป็นการสื่อให้เราได้ลดอัตราตัวตนของเราลดอีโก้ของเราลงแล้วเราจะอยากจะเปิดตาเปิดใจไปรับเอาความคิดเห็นจากคนอื่น ความรู้จากคนอื่นเข้ามา แล้วเอามาพัฒนาตัวเอง นะคะ มันถึงจะทำให้เรา ประสบความสำเร็จในชีวิต และก็อีกอย่างนะ ครูมิมี่ไม่อยากให้พวกเรานะเอาเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นะเพราะว่าประโยคนี้มันก็บอกเต็มตัวอยู่แล้วว่าเราไม่ด้อยไปกว่าใคร เรามีความพิเศษ เหมือนกัน แต่ความพิเศษของเรานั้นมันต่างกันแค่นั้นเองคือมันมันรูปแบบมันต่างกันแต่มีความพิเศษ มีความพิเศษเหมือนกับผู้คนทุกคน แต่ ความพิเศษของเรามันจะแตกต่างกันแค่นั้นเองคนละจุดคนละแบบ นะ ก็นี่แหละถ้าใครรู้สึกว่าตัวเอง อ่าตัวเล็ก ตัวเล็กเหลือเกินและก็ ทำยังไงถึงจะได้เป็นเหมือนเขาทำไม ชีวิต ถึง ทำยังไงชีวิตถึงจะ ขึ้นจากฝั่งขึ้นจากสิ่งที่ มันดึงเราลงไป มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ว่ามันไม่ได้อย่างคนอื่นเขานี่แหละประโยคนี้มันจะสามารถทำให้คุณรู้สึกว่าคุณ เป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับคนอื่นทั่วไป เป็นคนคนหนึ่งที่เก่งเหมือนกับคนอื่นทั่วไป นะ เพียงแค่ว่าเราลืมแค่นั้นเองเราลืมตัวเรา นะถ้า หลังจากวันนี้ไปครูมิมี่คิดว่ามันคงจะช่วยให้พวกเราทุกคนนะดีขึ้น ในการที่จะพยายามรับเอา ความรู้พยายาม เปิดใจของเรารับสิ่งดีๆเข้ามา เพื่อจะมาเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเราเองให้มันได้มีศักยภาพมี เงินมีทองมีความสุข เข้ามาให้มันได้มากกว่าเดิมนะคะคุณมี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยและก็ฝากติดตาม Facebook Page ครูมิมี่ Happy Now และก็ YouTube มี Happy Now by ครูมิมี่ด้วยนะคะแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ